สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเปิดกล่องสุ่มท็อปสิกกันนะครับ ซึ่งมันเป็นกล่องสุ่มขนม ซึ่งผมยังไม่รู้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะหน้าตาก็แบบนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับงั้นเรามาเปิดกันวันนี้นะครับ ข้างในก็จะมีโฟมอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเขียนไว้นะฮะ ก็เอาโฟมออกนะฮะ นี่นะครับของข้างในก็จะมีพวกคิทแคทรสมะม่วงคุกกี้แอนด์ครีมก็มีนะครับ มี Nestle Crunch ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีพวกเยลลี่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีขนมที่เราเห็นกันบ่อยๆของญี่ปุ่นก็จะเป็นคุกกี้รูปปลานะครับ แล้วก็มีคิทแคทอีกสามรสนะครับ ก็มีสามรสนี้นะครับ แล้วก็ยังมีกล่องนี้อีกด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ใครเห็นก็ลองไปเปิดชิมดูนะครับ แล้วก็ขนมชิ้นนี้นะครับ แล้วชิ้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผมจะไม่นี่ครับยังมีอีกสองชิ้นนี้ด้วยนะครับนะก็มีขนมทั้งหมดสิบหกชิ้นนะครับที่ผมนับมานะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าอร่อยไหมคะแต่ถ้าใครอร่อยเนี่ย ก็อย่าลืมบอกที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ